O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela.
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม พับ จี Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันในแบบ Two Piece กันอีกเช่นเคย ที่แรกนะครับผมคิดว่า Two Piece น่าจะยังไม่มีอะไรให้ผมอ่านในช่วงนี้นะฮะ เนื่องจากครับมี น้องคนหนึ่งนะครับผมส่งเรียกว่า ไอ ดี ที่มีของสุดแบบสุด rare item เข้ามาให้รีวิวกันนะผมก็ต้องขอบคุณเลยนี่นะครับเป็น ไอ ดี จากน้องช่องนี้เลยนะผม Fexter อาร์ บี เอ็กซ์ Craft นะครับนี่นะฮะเจ้าของ ไอ ดี เขาอุตส่าห์ให้ผมยืมมารีวิวว่าอย่าลืมไปกดติดตามช่องเขากันเยอะๆนะครับผมคุณผู้ชม ช่องของ Fexter อาร์ บี เอ็กซ์ Craft นะฮะถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคในวันนี้ครับมันมีผลไฟที่เรียกว่าเป็นขั้นตื่นด้วยคุณผู้ชม กับดาบโยรุ วี สอง แค่ฟังชื่อมันก็เท่แล้วเว้ยเอาจริงๆครับ ก่อนอื่นเลยเริ่มที่อะไรดีอะเอาโยรุ วี สอง ก่อนละกันนะฮะโอ้โห โคตรเท่ มัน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 เหมือนโยรุธรรมดาโยรุ วี หนึ่ง เป็นแบบไหนนะคุณผู้ชมผมก็ไม่เคยใช้โยรุ วี หนึ่ง เนี่ยผมใช้แต่ไอโยรุที่เป็นพลัง Robux อะมันเป็นแทตีบอสโหดนะปะ ไอดีนี้ไม่มีฮาคีนะครับน่าจะขึ้นไปที่เกาะตรงนู้นไม่ได้ที่บอสใหม่ เดี๋ยวเราไปลองกับบอสตรงนู้นก็ได้ฮะ เออขึ้นได้ดีกว่าคุณผู้ชม ผมมีผลไฟเว้ยเออ แม่ลืมไปเลยเพราะว่าผลไฟมาบินได้เว้ยโอเคเดี๋ยวผมมา set spawn เรียบร้อย spawn point set มาลอง test กันดูนะครับว่ามันจะแบบโหดหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามันจะเป็นดาบเดียวกับที่บอสตัวใหม่แม่งใช้หรือเปล่าวะคุณผู้ชม ผมไม่กล้าเข้าใกล้บอสตัวใหม่โอ้บินหลบ skill แบบ ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีเดียวแตกเลย เจ็ดเค เดี๋ยวจริงปะโอ้โห โอ้ shit มี skill ไหม โห skill เหมือน skill คนเดียวกับบอสตัวใหม่เลยวะเนี่ย คุณผู้ชมครับ เฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นดาบเล่มเดียวกันนะฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยจริงๆจริงปะเนี่ยเฮ้ยผมก็เรียกพายุได้ มัน ดาบเล่มเดียวกันมากกว่าเนี่ยคุณผู้ชม ผมโอ้โหมันโหดมากไอ้ดาบเล่มเนี้ย ดูดิ stat ดาบเท่าไหร่วะเนี่ย stat ดาบพอแค่หนึ่งนะครับแต่ one shot บอสตายห่าในทีเดียวคุณผู้ชม โอ้โห เย็ดเคยังโหด เฮ้ยบอสแม่งแบบก็โปกันดิ โอ้โห ไม่ไหวเลย one shot ทีเดียว โอ้โหโอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่แค่โยรุ วี สองเนี่ย โกงขนาดนี้ต่อไปผลไฟมันจะโกงยังไงวะ ผมมาลองแค่ skill บินนะฮะที่เมื่อกี้ผมลองไป เฮ้ยเอาแล้วกูบินยังไงของกูเนี่ย โอ้ยโอเค มาลองดู skill ก่อนเอาไปใช้ดีกว่านะครับคุณผู้ชม skill Z ที่ผมกดเมื่อกี้นะครับเป็น skill บิน skill X โอเคอันนี้มันผลไฟปกติเลยเว้ยที่เราสุ่มสามารถสุ่มได้จากตรงนู้นนะครับ แล้วก็ skill C โอ้อันนี้ยิงเป็นกระสุนไฟแบบเยอะๆนะฮะ ปึ๊บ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 นี่ครับยิงเป็นกระสุนไฟเยอะๆ skill V อันนี้เป็นจักรพรรดิเพลิงไหมคุณผู้ชม ต่อไปน่าจะเป็นโหมดใช่ไหมที่ผมเห็นรูปมา โอ้โห กิดเคแม่งโคตรเท่เลย แล้วโหมดมันเพิ่มอะไรไหมวะเนี่ยผมอยากลองจะเลยว่า damage มันจะโหดหรือเปล่าวะ มาดิครับเออเออชิบหาย อ๋อ skill บินมาดิครับ เฮ้ยก็ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมอ๋อก็ damage ใช้ได้เลยคุณผู้ชมครับ เฮ้ยผมว่า damage ดีกว่าผลไฟเอ่อที่ก่อนเอาเวกอีกเนี่ยหรือว่ามันพอๆกันวะผมก็ไม่เคยใช้ผลไฟอันนั้นเหมือนกัน เฮ้ยแต่ damage ก็โอเคอยู่นะฮะ ผมว่าฟาร์มได้นะพอใช้ฟาร์มได้อยู่แต่แม่งสู้ดาบโยรุ วี สองมันไม่ได้เลย ไอ้ดาบโยรุ วี สองนี่มันโกงจริงๆเลยนะ เอ้ผมอยากลองกับไอ้บอส The Bacon King ตรงนั้นนะคุณผู้ชมว่ามันแบบเตียจะได้อะไรวะ เออก่อนอื่นเลยนะครับขอบอกไปก่อนเลยว่าวิธีการได้เนี่ยผมไปสอบถามมาแล้ว คือมันแบบได้แบบยังไงอะ คือจะเรียกว่าแม่งไม่สามารถหาได้ก็ไม่ใช่นะครับมัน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 เออมันไม่สามารถหาได้ในเกมนะฮะ คือเจ้าของช่องบอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับว่าได้มายังไงแต่ว่าตอนตอนนั้นเขาเล่นเกมนี้ครับตอนมันเป็น test เว้ยแล้วเขาก็แบบได้สองพลังนี้มาเข้าตัวเลยเว้ยคุณผู้ชม เป็นโยรุ วี สอง เนี่ยกับผลไฟแบบตื่นเว้ยซึ่งถ้าผมรู้ว่ามันมีนี่ผมน่าจะเข้ามานะครับแต่ว่ากูไม่รู้ไงผมนี่อยากได้ชิบหายเลยโดยเฉพาะไอ้ดาบโยรุ วี สอง เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นอะไรที่โกงมากครับผมมาลองกับบอสตัวนี้ดู ลอง skill ก่อนไหม เข้าไหมวะเนี่ยคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่ขนาดดาบอุ้ย เอาจริงตบบอส Bacon Hair one shot แม่งตายโอเค ใช่ไหมเอ้าไม่ตาย ต้องกี่ช็อตเนี่ยทำไมเมื่อกี้มันตายวะ เอ้าแล้วเมื่อกี้ตายได้ไงเนี่ย เออ ตายวะคุณผู้ชมมันตายเว้ย กิดเป็ด skill อะไรวะ skill นี้เหรอ ไม่ใช่ครับ เออ ใช่ skill พายุ มันตาย เค แล้วก็ไม่รู้ว่าตีแล้วมันได้อะไรด้วยครับ แต่ มันเดินออก skill พายุปุ๊บ มันตายเลยเว้ยคุณผู้ชม ผมตีมันไม่เข้านะแบบตีปกติ แต่พอมัน โอ้โห โอ้พระเจ้า นี่คือความสามารถที่แท้จริงของดาบโยรุ วี สอง เว้ย แม่งอย่างเท่ โดยเฉพาะไอ้ร่างไฟนะครับ มันเป็นอะไรที่เท่มาก อึด ดูดิดิฟันอย่างนี้ไม่ตายใช่ไหม นี่แต่พอผมปล่อย skill นี้ปุ๊บ แล้วรอสักพักหนึ่ง เฮ้ย มันตาย มันคือความสามารถอะไรวะเนี่ย ผมปล่อย skill ดาบพายุใช่ไหมคุณผู้ชม พอพายุหายเว้ยปุ๊บ ดูดูดูบอสเบคอน เอ้าไม่ตายเหรอ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ เอา skill ดาบไป เดี๋ยวพอพายุหายครับ ตาย ดูคุณผู้ชม มันคือความสามารถอีหยังวะเนี่ย คือกูปล่อย skill ไม่โดนมันด้วย แต่ว่าพอ skill กูหายไปปุ๊บ แม่งกลับตายแบบโง่ๆเลย เออเออโอเค อันเนี้ยตายโง่ๆของจริง นี่ไอดีนี้ไม่จำเป็นต้องหาฮาคิเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> เพราะไอโหมดนี้แม่งเท่กว่าเยอะเลย โอ้บอทมารวมกันเยอะๆ แล้วไงอ่ะ one shot ตายไหมเนี่ย กดพายุ พายุนี่เหมือนแบบถ้าอยู่ข้างในเหมือนจะไม่ค่อยมี damage หรือเปล่า แต่พอมันหายปุ๊บ damage แม่งแบบ shit พระเจ้า ดูคุณผู้ชม ตอนอยู่ในพายุแม่งไม่มี damage เว้ย damage มันไม่มีเลย แต่พอพายุหายปุ๊บ ตายหากันเกลี้ยง แล้ว damage แม่งเป็นล้านๆแบบเยอะชิบหาย แม่งฆ่าไอ้บอสเบคอนคิงนั่นแบบ one shot เว้ยคุณผู้ชม นี่กูอยากได้จริงๆนะเนี่ย <laughs> แต่มันหาไม่ได้อ่ะ โอ้ กูอยากได้บ้าง ติดอย่างเดียวมันหาไม่ได้ โอ้โหมันนี่ขนาดฟันมันยังฟันเร็วเลย เอฟเฟกต์มันค้างอย่างคิริโตะ ชิบหาย โอ้แต่ไม่โอ้อยากได้ อยากได้จริง อิจฉาที่ไม่ใช่ไอดีกู <laughs> ไม่ใช่ไอดีผมไม่ดิคุณผู้ชม อิจฉาตรงนี้แหละ โอ้โห มันเท่ ขอแคปรูปไปเยอะหน่อย มันเท่จริง แคปรูปเก็บไว้ดู แม่งอย่างเท่อะ ก็นะครับสำหรับสองพลังนี้มีเพียงคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ วิธีหาเนี่ยก็ คือเขาได้มาแบบมันเข้าตัวเฉยเลยอะตอนที่เขา test อะผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าเขาได้ได้ยังไง คือแบบผมก็อยากได้ถ้าถ้าถ้าใครรู้วิธีนะครับแบบ แบบว่าแบบไม่ต้องแบบไป test ตอนนั้นนะแบบแล้วมันมีวิธีอื่นไหมที่จะได้อะใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็อยากได้มาก โดยเฉพาะเอาไม่ต้องเอาผลไฟตื่นก็ได้เอาแค่เนี่ย Dark Sword วี สอง เนี่ยใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละใครรู้ก็ช่วยช่วยบอกหน่อยนะอยากได้ชิบหายเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ See you again later.
Don't stay away for too long. Don't go to bed. I make a cup of coffee for your head and get you up and go out of bed.